สวัสดีค่ะ เอาบรรยากาศดีๆ มาฝากทุกท่านค่ะ มองไปตรงโน้นจะเห็นวิวเขานะคะ มีต้นไม้บัง ก็จะเห็นนิดเดียว เพราะต้นมะม่วงต้นนั้นโตแล้วก็เลยบังวิวค่ะ บังวิวเขา อากาศดีมากค่ะ บ้านเราอยู่ติดกับธรรมชาติ ฝนตกปรอยๆ ต้นไม้ก็เยอะมากเลยค่ะ บ้านเรา อันนี้ก็จะเป็นต้นดอกจำปี บานเสร็จแล้วก็ร่วงหมดแล้ว อันนี้ถ่ายจากบนห้องนะคะ ก็เลยจะเห็นวิวแบบนี้นะคะ ต้นไม้ต้นนี้จากต้นเล็กๆ โตเร็วมากเลยค่ะ แต่ดอกเขาหอมหอม นี่ยังไม่ออกดอกให้ได้ชม ถ้าออกดอกก็จะเป็นดอกสีขาวๆ แต่ดอกหอมมากค่ะ ตรงนั้นทุกปีก็จะปลูกผัก จะเป็นสวนผักนะคะ แต่ว่าปีสองปีมานี้ปลูกไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามีช้างมีลิงลงมา ก็เลยไม่สามารถปลูกผักอะไรไว้กินได้ จะปลูกไว้ตรงนั้นคือก็จะเป็นข่านะคะ กอข่า นี่ค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศตรงนั้นจะเป็นทุ่งหญ้าคาค่ะ นั่นค่ะ สีเขียวๆ นะคะ จะเป็นหญ้าคา พอเขาออกดอกก็จะสวยมากเลยค่ะ เวลาไปถ่ายรูปที่ถ่ายไว้ลงเฟซวันก่อนนะคะ ดอกเขาจะสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่อีกเป็นฝั่งหน้าบ้านจะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นไม้เยอะมาก มองไม่เห็นวิวเขาค่ะ ต้องลงไปรีสอร์ทดาดฟ้าหลังนั้นก็จะมองเห็นวิวเขาค่ะ อันนี้จะเป็นบนบ้านหลังใหญ่ รีสอร์ทจะอยู่หน้าบ้านค่ะ ต้นไม้โตหมดแล้วก็จะบังวิวหมดเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกข้างบ้านและหลังบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นมุมหลังบ้านนะคะ หลังบ้านจะมีเขาลูกหนึ่งอยู่ข้างหลังบ้านค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหลังบ้าน ฝั่งโน้นจะมองไปเห็นเขาลูกนั้นเลยค่ะ ต้นไม้เยอะค่ะ รอบๆบ้าน มีแต่ต้นไม้ ต้นไม้ดอกค่ะ แต่ว่าต้นนี้จะเป็นต้นมะขามนะคะ ต้นข้างหลังอะนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นต้นมะขาม ต้นมะขามมีอยู่สองต้นใหญ่ๆ แต่ไม่ได้กินหรอกค่ะ กระรอกกับเจ้าลิงแล้วก็ช้างอะค่ะ มาจัดการหมดเลย ต้นโน้นก็จะเป็นต้นมะม่วงกับต้นมะเม่าค่ะ แต่ก็ไม่ได้กินเหมือนกันอีกทีแหละค่ะ เพราะว่าเป็นลูกทีไรช้างก็มาจัดการกินหมดเลย แต่ลูกมะเม่านี้ก็คือแมงวันทองตอมดอกก็จะไม่เป็นลูกให้กินเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือหลังบ้าน เดี๋ยวพาไปดูข้างบ้านอีกที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ข้างบ้านฝั่งนี้ นี่ตรงโน้นจะเป็นวิวเขา ติดกันก็จะเป็นสนามกอล์ฟ กอล์ฟคลับเขาใหญ่ค่ะ เข้าไปตรงป่านิดนึงนะคะ และที่แปลงที่ติดกันก็จะกำลังประกาศขายอยู่นะคะ ใครสนใจมาซื้อก็มีเบอร์โทรเขาติดไว้ข้างหน้าบ้านนั้นเลยค่ะ ที่ของเขานั่นแหละค่ะ ที่ 4 ไร่ นี่บ้านของเรา แต่ต้นไม้ค่ะ ต้นไม้เยอะมาก แล้วก็ต้นโตเร็วมากเลยค่ะ จนรกไปหมดแล้ว มีแต่ต้นไม้ ที่มีแต่ต้นไม้เป็นดอก กินไม่ได้สักต้นค่ะ อันที่กินได้ก็นี่ต้นมะเฟือง นี่ค่ะ เป็นต้นมะเฟือง เหลือจากช้าง เป็นลูกอีกรอบหนึ่งก็น่าจะไม่เหลือแล้วค่ะ เพราะว่ากำลังเป็นดอกดกๆค่ะ บ้านเราอยู่กับธรรมชาติ ภูเขา